นี้แล้วก็เชื่อว่า เอ่อความพยายามทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำมาทั้งหมดตั้งแต่วินาทีแรกที่ตัดสินใจมาประกวดจนถึงวินาทีนี้ เชื่อว่าสุดท้ายแล้ว เอ่อ ในอนาคตภายภาคหน้าจะมีผลลัพธ์ที่หอมหวานรออยู่อย่างแน่นอน ไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่ง แล้ววิก็เชื่อว่า เอ่อเรื่อง timing เนาะไม่ใช่แค่ป๊อปปี้คนเดียวเชื่อว่าผู้เข้าประกวดอีกทั้ง สามสิบเก้า คนด้วย ในอนาคต เชื่อว่ามีสิ่งดีๆแล้วรอพวกเราอยู่รวมถึงทุกๆคนก็เช่นกันนะคะ วันนี้เราอาจจะรู้สึกไม่โอเค รู้สึกไม่ดีท้อแท้หรือกำลังเจอกับอะไรที่แย่ๆอยู่ เราไม่มีใครแย่ไปตลอด สุดท้ายเราต้องเจอกับสิ่งดีๆ ซึ่งถ้าคุณกำลังเจอกับสิ่งดีๆ เราก็ต้องเอ่อ embrace มันมีความสุขกับเขา แล้วก็อย่าลืมที่จะ เตรียมตัวที่จะ สูญเสียสิ่งดีๆนี้ไปด้วย เพราะไม่มีอะไรยั่งยืนตลอดไป ไม่มีอะไรทุกข์ตลอด ไม่มีอะไรสุขตลอด เราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน แล้วก็เตรียมพร้อมรับมือกับสิ่งต่างๆ ในอนาคตอย่างมีสตินั่นเองนะคะ อืม อุ๊ยยายมุกเข้ามาตอนฉันกำลังดราม่าอยู่เลย เดี๋ยวมานะคะ สอง สามวินาที <laughs> ดราม่า ดราใจ ฮึบปึ๊บปึ๊บ พี่ ภูมิใจในตัวหนูเสมอนะป้าป้องขอบคุณค่ะ ไม่ร้อง ใครร้องพี่ปุ้น ใครเขาเซนซิทีฟไม่มีหรอกนะ <laughs> โอเค อึ๊บ เอาละกินข้าวหน้าไก่ของเราต่อดีกว่า วันนี้จากร้านอาหารสีฟ้านะคะ โอ้ยเราก็จะเป็น lunch on bed แบบ แบบมามีเห็นแล้วต้องทุบ ให้กินบนที่นอน อ้าวแต่ไม่มีมืออ่ะ ทำยังไงดี เอาละ ห้ามร้องน่าจะละลาย เก่งมากผม แม่แดงใกล้มาแล้วใช่แม่แดงขึ้นเครื่องมาแล้วนะคะ ดีใจมากที่จะได้เจอแม่แดงนะคะ คิดถึงมากๆ เป็นกำลังใจที่ส่งมาจาก เอ่อ ที่ไกลๆแล้วอีกไม่กี่วันก็จะได้เจอกันใกล้ๆแล้วนะคะ เป็น เป็นก็เหมือนเป็นคุณแม่อีกคนของเราไปเลยในการที่ดูแลเราอย่างดี support แบบอย่างดี support ทั้ง เอ่อภายนอกแล้วก็ภายในนะคะ ภูมิใจพี่ปอมากๆเลยมาเลย Population ทำอะไรต่อตอนนี้พักค่ะพี่ปุ้นแล้วเดี๋ยวไปซ้อมตอนห้าโมงครึ่งพี่ปอปอเลือกใครมงบอกได้ไหมคะ บอกได้ไหมอ่ะพี่ไม่รู้บอกได้ไหม ช่วยกันโหวตหน่อยบอกได้ไหมสรุป ไม่แน่ใจว่าเขาให้บอกไหมนะคะ เก่งที่สุดขอบคุณค่ะรักนะรักเหมือนกันนะคะพี่แบงค์ ยังไง top ห้าแน่นอน ห้ามร้องน่าจะละลายเก่งมากค่ะขอบคุณค่ะคุณพวีนผลลัพธ์ดีแน่นอนค่ะจำได้ว่าปอปอบอกพี่ว่าถ้าจะมาหนูก็ต้องเต็มที่ซึ่งเกินร้อยจริงๆพี่ชื่นชมขอบคุณค่ะพี่จาเป็นปณิธานของป๊อปปี้เลยนะว่าถ้าจะมา ต้อง ต้องเต็มที่เท่านั้นไม่งั้นไม่มาซึ่งในเมื่อมาแล้ว ก็เต็มที่จริงๆแต่บอกตรงๆว่ามันเกินคำว่าเต็มที่ของตัวเองที่คิดไว้มากนะคะกับจุดที่เรามายืนอยู่ทุกวันนี้ อืม โอ้ยร้องไห้ด้วยแล้วรักปอปอนะโอ้คุณแฟนห้ามร้องค่ะ ตื่นละตื่นละยายมุก ตั้งแต่ทักไปถามในด้อมว่าปอปอจะมา เอ็ม ยู ที ใหม่จนถึงวันนี้ภูมิใจในตัวปอปอมากขอบคุณค่ะพี่แบงค์ วิชาพรางตัวห่อมาเผื่อป้าไม่มีคุณป๊อปปอปอร้องไห้เหรอ ร้องทำไมคุณมะนาวมันซาบซึ้ง ในห้องดำปอปอไม่ร้องไม่ร้องไม่มีคำถามอะไรที่จะดึงเข้า emotional เลยค่ะเป็นคำถามจอยๆมากกว่า วันนี้ทำอะไรต่อพรุ่งนี้จะดองคิวไม่ค่ะไม่ดองค่ะโอลา เลือกตัวเองค่ะเลย หลังไม่ได้แค่อย่าบอกในไลฟ์โอเค เลือกตัวเองไม่ได้เป็นคำถามที่เขาต้องให้เลือกจริงๆนะคะคนที่คนที่คิดว่าอยากให้มงแล้วก็ คนที่เราคิดว่าไม่สมควรได้รับมงแล้วก็คนที่ เราอยากให้เป็นนางงามมิตรภาพเออ มีคนบอกหลายคนแล้วค่ะเอาที่พี่สะดวกค่ะอุ๊ยอุ๊ยอากาเซ่เหรอคะ This is got seven เป็นยังไงบ้างคะคนสวยวันนี้โอเคเลยค่ะคุณโมชิชอบความเต็มที่ของหนูมากเชียร์สุดขอบคุณค่ะคุณนกเวลาน้องๆพี่ก็ร้องตามเออคือเดี๋ยวงานแล้วเป็นไร <laughs> ขออภัยค่ะ หลังมีสาม ตอนนี้หลังสามมีกิจกรรมไหมคะมีไปซ้อมเอ่อซ้อมโชว์นะคะ Opening Show ของทั้ง prelim แล้วก็ Final เลย รับรองเลยว่ามันแน่นอนใครที่จะมาดูนะคะ กรี๊ดดังๆกดใจให้ปอปอเร็วขอบคุณค่ะคุณธนกิจเอาให้ถึงแสนแสนสาหัสเลยนิ้วนิ้วแสนสาหัส จะนอนไหมลูกเราใส่หูฟังนะ
แล้ว
แต่พูดเบาๆเดี๋ยวรบกวนน้องเอาชั่วโมงนึงเองเหรอ
แล้วเหลืออีกชั่วโมงนึงพี่ป๊อปปี้
กี่โมงละโอ้ ชั่วโมงห้านาที พี่ปอเป็นคนที่น่ารักมากเลยอ่านทุกเมนจริงๆขอบคุณค่ะ คุณนิกกี้สวัสดีค่ะ เราไปเจอสิบสองสิบสี่พี่นิกกี้จากอัคราชิรี spoil ชุดราตรีหน่อยค่ะ ชุดราตรี spoil ว่าอะไรดี น้ำมีคำว่าน้ำ ยายมุกแม่กวางบอกกลางไลฟ์เลยคนที่เหิมคนที่คนที่ควรมงมีคนเลือกให้พี่ มีคนเลือกพี่ให้พี่เป็นนางงามมิตรภาพด้วยนะจริง Why Hello so beautiful hi ชินเจ้า แล้วบอกเอาให้ได้ยิน Center Opening นะคะ โอ้โห ตัวบะเละบะเลงอยู่นะคะ บังเพื่อนๆนะคะ มีเคปไหม เคป อืม อยากกินเคปญี่ปุ่นเลยอะ ไม่มีค่ะ น้ำเงิน เออ เอาละ เอาละ เดี๋ยวนะมันจะกินข้าวจะได้ดีงั้นต้องเอาไปแปะที่กระจกเหมือนเดิม แล้วก็นั่งอีทสักแป๊บหนึ่ง นี่ ตรงนี้ละกัน อีทมารุด้วย โอเค อุ๊ย มันโป๊ไหมคะเนี่ย ชุดนอนสุดๆอืม ไม่โป๊มั้ง ได้ไหม ได้ไหมโป๊ไหม อ่าเอาผมมา ช่วยไหม ระวังแขนนะปอปอ เคปยังไม่ใช่เคลป ชุดราตรีมีแขนไหม ชุดราตรีมีแขนไหม อุ้ย ไม่ได้แล้วเดี๋ยวรู้หมด ต้องอุบไว้ก่อน มีซ้อมค่ะคุณจุฑามาศ อืม มีน้ำคล้าย มีน้ำคล้ายๆซุปปลาแน่เลย อืม ซุปปลามีน้ำด้วยเหรอคะ ไม่รู้เลยนะเนี่ย ห้าโมงครึ่งค่ะ โรงแรมวิวสวยมากนะคะ ปึ๊บนี่ เมื่อเช้าตื่นมาเป็นแบบนี้ โอ้ my god กำลังดื่มด่ำกับวิวได้แป๊บหนึ่งแล้ว อุ๊ยวันนี้ห้องดำนี่นา รีบกลับไปแต่งหน้า เป็นไรขึ้นปะยะ อุ๊ย อันนี้ต้องถามพี่โอ๊ตเนาะว่าเป็นขึ้นไหมนะ ไม่แน่ใจ มิเชลบอกมือจากแมกโนเลียฝั่งตรงข้ามชั้นห้าสิบค่ะเห็นไหม ไม่